เมื่อสาวสุดแซ่บโดนโชคชะตาเล่นตลก พาย้อนไปยุค หนึ่งพัน ปีก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง ต้าซ่งเฟยเหวินลู่ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากที่กลุ่มสมาคม คนรักการอ่านบันทึกโบราณ ที่กำลังเล่าถึงตำนานเรื่องอื้อฉาวราชวงศ์ซ่ง ว่าสาวรูปงามชื่อปานอยากกินตับน้องชายสามี จนเกิดความวุ่นวายและหายนะที่ไม่คาดคิด แต่ระหว่างที่เล่านางเอกก็เข้ามาเผือก เธอชื่อปานเสี่ยวเจียว เป็นสาวมั่นหัวทันสมัย ซึ่งเธอไม่เชื่อบันทึก บอกไม่มีผู้หญิงที่ไหนจะแอบกินตับน้องชายสามี ก่อนเขาจะให้บันทึกบอกให้เธอเอากลับไปอ่าน นางเอกก็รับไว้ก่อนจะรีบไปพบลูกค้า แต่ระหว่างเธอรีบ สามีก็ดันโทรมา เขาโทรมาตามเธอให้ไปฉลองครบรอบแต่งงาน แต่เธอดันลืมซะงั้น แถมยังตัดสายทิ้งก่อนจะรีบไปพบลูกค้า จนนางเอกขึ้นลิฟต์ ชีวิตเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะในระหว่างนั้น จู่ๆลิฟต์ก็หยุดก่อนจะตกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกก่อนจะน็อกคาที่ไปเลย จนฟื้นขึ้นมา นางเอกก็ช็อกอีกรอบ เธออยู่บ้านใครไม่รู้ แถมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ก่อนเธอจะเปิดหน้าต่าง แต่เธอก็ดันซวยทำไม้ตกใส่ขุนนางจอมผืน ซึ่งเขาก็ตกตะลึงกับความสะบึ้มของนางเอก ส่วนเธอก็ได้แต่งง คิดว่าเขาถ่ายหนังซะงั้น แล้วเธอก็ตั้งสติจนภาพวิ่งเข้ามาในหัว ว่าเธอได้ย้อนเวลามาอยู่ในยุคราชวงศ์ซ่ง ซึ่งเธอก็ไม่อยากเชื่อก่อนจะวิ่งลงไปชั้นล่าง แล้วเธอก็ช็อกอีกรอบที่เจอเจ้าของบ้านหน้าเหมือนพี่ชายสามีเธอ ซึ่งเขาชื่ออู่ต้ากำลังตะลึงกับเสื้อแหวกอก แต่ในระหว่างนั้นขุนนางจอมผื่นก็บุกเข้ามา เพราะเขาอยากได้นางเอก อ้างว่าเธอเป็นคนต่างถิ่น เขาจะจับไปสอบปากคำ แต่เธอก็เอาตัวรอดบอกเป็นเมียอู่ต้าซะงั้น ขุนนางก็ไม่สน มุ่งจะเอาตัวเธอให้ได้ แต่ในทันใดนั้น พระเอกก็โผล่มาช่วย เขาชื่อว่าอู่หลง หน้าเหมือนสามีนางเอกเป๊ะ ขุนนางก็ต้องยอมถอย เพราะเขาสู้พระเอกไม่ได้ นางเอกก็ดีใจมาก คิดว่าเจอสามีที่นี่ ก่อนเธอจะเข้าไปกอด แต่พระเอกดันห้ามซะงั้น บอกเขาเป็นจอมยุทธที่โสดซิงมาทั้งชีวิต แต่เธอก็ยังเชื่อว่าพระเอกเป็นสามีที่ข้ามเวลามาพร้อมเธอ อู่ต้าก็แย้งว่าเขาเป็นพี่ชายพระเอก แล้วทั้งคู่เกิดในเมืองนี้ อู่ต้ายังบอกอีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเธอให้เธออยู่บ้านเขาไปก่อน และในขณะเดียวกันที่หอนางโลมชื่อดัง ขุนนางก็ไปปรึกษาเจ๊ใหญ่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี้ยวพาราสีผู้หญิง บอกเขาเพิ่งเจอนางฟ้าอยากได้เธอมาครอบครอง เจ๊ใหญ่ก็รับปากบอกจะช่วยขุนนางให้ได้ ก่อนเธอจะคิดแผนล่อลวงนางเอกมาให้เขา ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็นั่งทบทวน จนเธอได้รู้ว่าเธอย้อนมาอยู่ในเหตุการณ์เรื่องอื้อฉาวราชวงศ์ซ่ง โดยในบันทึกเขียนว่าสาวงามที่ชื่อปานจะแอบกินตับน้องชายสามี จนเกิดความวุ่นวายและหายนะที่ไม่คาดคิด ซึ่งเธอก็อาจเป็นปาน ส่วนอูต้าก็คือสามี พระเอกก็เป็นน้องชายที่ปานหวังจะกินตับ นางเอกก็นึกสนุกคิดจะแก้ประวัติศาสตร์ โดยเธอจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดเรื่องอื้อฉาวให้ได้ นั่นก็เพราะตอนจบมันจะมีแต่ความสูญเสีย แต่ในขณะเดียวกัน ข่าวลือก็เริ่มสะพัดว่าบ้านอู่ต้ามีสาวสะบึ้ม ทำให้หนุ่มๆจอมผื่นมาขอดูนางเอกไม่พัก ซึ่งในระหว่างนั้นเจ๊ใหญ่ก็เริ่มแผน ทำทีไปพบนางเอกหลอกล่อเธอไปให้ขุนนาง ซึ่งเธอก็เล่นตามน้ำยอมไปพบขุนนางจอมผื่น เพราะมันเหมือนในบันทึก โดยสาวงามที่ชื่อปานจะจีบน้องชายสามีตัวเอง แต่เขาไม่สนใจ ปานก็เลยประชดด้วยการแอบแซบกับขุนนาง ซึ่งพอนางเอกไปถึง เธอก็แก้ประวัติศาสตร์ โดยพูดรู้ทันไปหมดว่าขุนนางจะทำอะไร ก่อนเธอจะพูดหักหน้าทำให้เขาเกลียดเธอให้ได้ เพื่อหยุดเรื่องอื้อฉาวที่มีแต่ความสูญเสียตอนจบ นางเอกก็เริ่มสนุก ซึ่งเธอยอมเชื่อแล้วว่าเรื่องอื้อฉาวมีอยู่จริง แต่เธอก็ยังคิดว่าพระเอกเป็นสามีที่ข้ามเวลามาพร้อมเธอ แต่เขาความจำเสื่อมคิดว่าตัวเองเป็นคนยุคนี้ ซึ่งเธอก็หาทางแก้จะฟื้นความจำพระเอกให้ได้ แต่ลองไปหลายวิธี เธอก็ต้องล้มเหลวทุกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน พอได้ใกล้ชิดเธอ พระเอกก็เริ่มจะหวั่นไหว เพราะเธอปฏิบัติกับเขาเหมือนว่าเป็นคู่รักจริงๆ ซึ่งเขาก็เอาเรื่องเธอไปปรึกษาจอมยุทธรุ่นพี่ แถมบอกว่านางเอกสามารถล่วงรู้อนาคตจากสมุดบันทึกของเธอ รุ่นพี่ก็ตื่นเต้นอยากรู้อนาคตตัวเองบ้าง เขาขอไปพบนางเอกเพื่อขออ่านสมุดบันทึก แต่พอรู้ชื่อรุ่นพี่ เธอก็ปฏิเสธทันที นั่นเพราะในบันทึกเขียนว่ารุ่นพี่ทั้งสองคนทำเรื่องชั่วร้ายกับสาวชื่อปาน ก่อนเธอจะไล่กลับและบอกไม่ต้องมาเจอเธออีก แล้วเธอก็วินพระเอกที่เอาเรื่องเธอไปบอกรุ่นพี่ และบอกต่อไปนี้ให้เขาอยู่ห่างรุ่นพี่ไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวลือว่านางเอกมีสมุดทำนายอนาคต จนเรื่องถึงหูเจ๊ใหญ่กับขุนนางที่อยากได้เธอ ซึ่งเขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกขันทีระดับสูง โดยเขาเข้าใจว่ามันเป็นสมุดพลังวิเศษ ก่อนขันทีจะสั่งให้ไปแย่งชิงมันมาให้ได้ เพราะเขาต้องการล่วงรู้อนาคตของราชวงศ์ จนกระทั่งกลางดึก ขุนนางก็ลงมือส่งลูกน้องไปปล้นสมุด แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็ดันมาเห็น ก่อนอูต้ากับพระเอกจะช่วยจัดการโจรนั่นไปได้ จากนั้นพระเอกก็ไปปรึกษารุ่นพี่ และขอให้เขาช่วยสืบว่ามันเป็นฝีมือใคร แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็ตามมาวีน เพราะเธอเคยห้ามไว้ว่าอย่าไปยุ่งกับพวกรุ่นพี่ จากนั้นนางเอกก็เตือนพระเอกกับอูต้าว่าเธอรู้อนาคตและพวกเขาต้องเชื่อฟังเธอ ซึ่งในบันทึกอื้อฉาวมันจะจบด้วยความสูญเสีย แต่เธอกำลังแก้และพวกเขาต้องร่วมมือด้วย ก่อนเธอจะเตือนอูต้าว่าอย่ากินแอปเปิลจากใคร นั่นเพราะบันทึกเขียนว่าหลังจากสาวที่ชื่อปานแอบแซบกับขุนนาง เขาก็หลงเธอเป็นอย่างมาก เลยลอบสังหารอูต้า ซึ่งเป็นสามีปานด้วยแอปเปิลผสมยาพิษ ซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆ ขุนนางส่งสาวมาอ่อย ก่อนจะมอบแอปเปิลให้เขา อูต้าก็รู้ทัน ก่อนจะทิ้งแอปเปิลทันที แต่ในระหว่างนั้น สาวนั่นก็เล่นทีเผลอ ดีดยาพิษลงคอซะงั้น โดยยาพิษนั่นจะสังหารเขาในเจ็ดวัน ถ้าอยากได้ยาถอนพิษต้องนำสมุดนางเอกไปแลก ซึ่งเธอก็ดูสับสนก่อนจะวิ่งออกไปทันที เธอบุกไปหอนางโลมเพื่อขอพบขุนนางจอมผื่น ซึ่งเธอยอมเสียสมุดเพื่อรักษาชีวิตอูต้า แต่ด้วยความผื่นขุนนางก็คิดจะมอมเหล้าเธอ บอกถ้าอยากได้ยา เธอต้องนั่งดื่มกับเขาด้วย นางเอกก็ยอมทำนั่งดื่มกับเขาไปพักใหญ่ ซึ่งเธอก็ดันคอแข็งท้าขุนนางชนแก้วไม่พัก จนเขาเริ่มเมาหนักก่อนจะน็อกคาที่ซะงั้น นางเอกก็ไม่รอช้า รีบไปค้นตัวขุนนางและเอายาถอนพิษมาได้ แต่ในระหว่างนั้นเจ๊ใหญ่ก็ดันโผล่มา และขู่นางเอกว่าถ้าอยากออกจากที่นี่ เธอต้องทิ้งสมุดไว้ นางเอกก็ต้องจำใจยอมให้สมุดเจ๊และกลับไปช่วยชีวิตอูต้า ซึ่งพอกินยาถอนพิษเขาก็หายเป็นปลิดทิ้ง ก่อนเขาจะขอบคุณที่เธอยอมแลกสมุดเพื่อเขา ก่อนเธอจะยอมเล่าเรื่องราวอื้อฉาวในสมุด ว่าสาวที่ชื่อปานแอบจีบน้องชายสามี แต่เขาไม่เล่นด้วย เธอก็เลยประชดด้วยการแอบแซบกับขุนนาง ซึ่งเขาหลงปานมากจนแอบวางยาสามีเธอ และด้วยความโกรธแค้น น้องชายสามีกับรุ่นพี่ ก็ได้ร่วมมือกันสังหารทั้งปานและขุนนาง ซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดของเรื่องอื้อฉาวราชวงศ์ซ่ง แต่ในสมุดนั่นยังมีบันทึกอีกหลายอย่าง ที่มันไม่ควรเปิดเผยให้กับคนยุคนี้รับรู้ จนเวลาต่อมาระหว่างพระเอกเผลอ ขุนนางก็ส่งคนมาลักพาตัวนางเอกไป นั่นเพราะเขาหลงไหลและอยากได้เธอไว้ครอบครอง ซึ่งเธอก็โดนมัดและถูกขังไว้ในหอนางโลม ก่อนขุนนางจะขู่ว่าเธอต้องแต่งงานกับเขา แต่ถ้าเธอไม่ยอมเขาจะใช้กำลังกับเธอ จากนั้นขุนนางก็ให้เวลาเธอตัดสินใจ ซึ่งในระหว่างนั้นนางลมก็มาเฝ้าเธอ นางเอกก็ดันรู้จักเพราะมีเรื่องเธออยู่ในสมุด ก่อนเธอจะพูดจี้ปมและพูดให้กำลังใจเรื่องที่โดนขุนนางกดขี่ นางลมก็ซาบซึ้งและบอกว่าเธอจะช่วยนางเอก ซึ่งเธอก็ช่วยแก้มัดและแอบขโมยสมุดมาให้ และในขณะเดียวกัน พระเอกกับแก๊งรุ่นพี่ก็บุกเข้ามาที่นี่ด้วย จนเกิดการต่อสู้ก่อนเจ๊ใหญ่กับนางลมจะอัดขุนนางจนน็อกคาที่เพราะเจ๊สำนึกผิดและเบื่อที่ต้องโดนเขากดขี่ จนเหตุการณ์สงบ นางเอกก็ดีใจมากที่เธอเปลี่ยนแปลงอดีตเรื่องอื้อฉาวได้สำเร็จ หลังจากนั้นนางเอกก็เข้าไปกอดขอบคุณพระเอกไปยกใหญ่ และเธอยังเข้าใจว่าพระเอกคือสามีที่ข้ามเวลามาพร้อมกัน แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆมือถือก็ดัง ก่อนเธอจะพบว่าสามีแชทหาเธอไม่พัก ซึ่งในยุคปัจจุบันเธอหายไปแค่ไม่กี่นาที แล้วเธอก็ได้รู้ว่าพระเอกแค่หน้าเหมือน แต่เขาไม่ใช่สามีเธอ ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เหมือนรู้ตัวว่ากำลังจะได้กลับบ้าน ก่อนเธอจะบอกลาและพูดขอบคุณพระเอกอีกครั้ง จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ